ไม่เจอตาลายอ่ะ ก่อนนะ ตาลายจริงนะ ไอ้เงย ถามจริง อยู่นอกโอ้ยหาตั้งนาน ผู้กันลม ไหนวะ ผู้กันลมผู้กันลมหาก่อนนะ เฮ้หาไม่เจอจริงเนี่ยมอนเยอะแม่งตาลายวะ อ่ะอยู่นี่โอเคแม่งอยู่ข้างนอกนี่เอง กิฟไฟกิฟแสงคู่ไปเลยเหรอ ทำไมอ่ะ นี่แหละกิฟไฟนี่แหละพอแล้วนี่เหรอเอาเอาอันนี้ออกใช่ป่ะแล้วเอากิฟแสงใส่แทนเนี่ย อ่ะกิฟแสงอย่างงี้ไหมใช่ไหม ครัวซองเออครัวซองอ่ะ พูดถึงครัวซองแล้วแม่งอยากกินเลยว่ะ ผมนี่ครัวซองต้องร้านเทพๆด้วยนะ อ่ะ เออแต่จริงเมื่อวานนะเว้ยผมเจอคนไทยนะแม่งเหมือนรู้เลยมีตัวอะไรบ้างนะครับอารมณ์นั้นจริงนะ แบบแบบเรื่องจริงเลยอะเหมือนเขารู้อะ นี่ยังไม่ได้อ่านกฎเลยว่ามันให้ทำอะไรวะ <laughs> ผมยังไม่ได้อ่านกฎเลยโคตรโคตรเวรเลยนะครับลดเกรดไปก่อนดิ แตกปะนี่ แตกปะนี่ ด่านแรกให้ทำอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยแม่งกดเล่นมาแบบมั่วมั่วที่หมายโคตรแบบ ไม่มีความแบบอะไรวะละเอียดอะ <laughs> มันกดสักแต่จะเล่นอย่างเดียวเอออะไรวะเนี่ย โอเคแช่ได้ป่ะอ่ะแช่ได้โอเคด่านแรกมันไม่ยากหรอก นะ auto ได้ไหมเรา auto ได้ไหม น่าจะ auto ได้นะผมว่า ข้าวซองคืออะไรแหละคืออะไรวะ อ๋อไฟชั้นดาวดึง ไม่ไม่แดงแสดงว่าไม่แรงอะไรนี่แหละ แล้วแบบเล่นโคตรยากจริงๆรู้หมดว่ามีตัวอะไรยังไงบ้างเว้ย เหมือนเป็นการดับเหมือนเป็นการดับทุกคนอะดับมาเหมือนรู้ว่ามีคินคีนะครับดับมารู้ว่ามีออมืดอย่างเงี้ยเออนะประมาณนั้นด้าแสงได้พังอาจบ่อยมากครับประมาณนั้นอ่ะสวัสดีครับจันแม็ก มา มาไม่ทันไปละเฮ้ยคืออะไรวะมาไม่ทันคืออะไร มาไม่ทันอะไร auto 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 เออโชว์ auto ชั้นหนึ่ง ได้แค่ชั้นหนึ่งเท่านั้นแหละ สวัสดีจันแม็ก จันแม็กมาเล่นสองสองกับผมเปล่าเช้านี้เอาไหมเล่นไหม แต่แต่เดี๋ยวให้จันบิวก่อนนะจันบิวเขารอเล่นหลายวันแล้วแม่งไม่ได้เล่นทั้งวันเลย <laughs> น่าสงสาร น่าสงสารครับ อาจารย์บิวเต็มตัวนะอย่างผมเล่นจานกดออลมตั้งแต่มีออมืดนั่น อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวรอในห้องดิสเลย รอให้ห้องดิสนะเดี๋ยวขอสักสองชั้นแล้วกันนะ เราผ่านหอสักสองชั้นเดี๋ยวจะเอาไปตัดคลิปนะลงลงใน ลงใน YouTube ซะหน่อย อันนี้ไม่มีอะไรนะเราฆ่าจักรหรือบูมก่อนเนาะ อืม เราฆ่าจักรหรือบูมก่อน ฉกแม่ง อ่าฮะ กันซิ่งเด้เออรถเก็บเด้ ฆ่าจักร หรือบูมก่อน อ่านะแต่ดูด้านทางน่าจะฆ่าบูมอ่ะน่าจะง่ายกว่าแน่ แน่ เอาไม่ติดขี้อีกอะไรวะเนี่ย โอเค โอเคน่าจะได้ละ แล้วก็โลกจิตนะครับ auto นะครับ auto หอหอเฮลนะครับ <laughs> auto หอเฮลเฮ้ยคนรัวเลยขอดู skill โฮมุน skill โฮมุนมืดสายบนนะน่าจะสายบนบนน่ะ up skill บนอย่างเดียวให้จันบิวก่อนโอเคสวัสดีครับน้ำฝนสวัสดีหอคอยบำบัดเหรอครับเออบำบัดบ้างนะจริงๆไม่ได้บำบัดหรอกจริงๆเขาเรียกว่าอะไรนะ จะเอาคอนเทนต์ลง YouTube นะครับเออผมว่าหอก็ใช้ได้อยู่ นะใช้ได้ รีบเล่นรีบลงนะครับรีบจบแล้วก็รีบไปเครียดต่อนะครับ บ่ายสามพาพี่ริวไปสามทอง <laughs> ไปสามทองเหรอมันก็สามทองอยู่แล้วนะ อืม auto ได้ว่ะผม auto ได้ว่ะชั้นหนึ่งว่ะ ชั้นหนึ่งไม่เท่าไหร่นะชั้นสองอะดูตัวชั้นสองรอไว้เลยแล้วกัน ดูท่าทางไม่ยาก อืมชั้นสองก็เหมือนจะไม่ยากว่ะ อืม นะ ชั้นสองเก็บ skill ไว้ให้บอส ผมจำได้ละใน ใน อี พี คราวก่อนนะผมไต่หอ ชั้นหนึ่งสองสามวันเดียวเออแต่แต่วันนี้ขอสองชั้นแล้วกันนะขอสองชั้นพอละ อือฮึ ไม่แรง อืม เราแตกไม่ติดอ่ะ อืม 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 น่าจบอะนะอันนี้น่าจบแล้ว auto ได้ไหมคิดว่า auto ได้ไหม น่าจะได้อยู่นะตีที่บอสไปเล็งบอส ยังไม่ได้อ่านกฎเลยว่าแม่งเล่นยังไงวะนะ <laughs> เล่นแบบ สิบชั้นนะจานโอ้โหเอาอีกแล้วมีแต่คนมาให้ทำ mission ชอบเหรอชอบเป็นผมร้อนเหรอฮะชอบเป็นผมร้อนอย่างนั้นน่ะเหรอ